สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนที่2นะ เป็นเนื้อหาหลักภาษาไทย ส่วนที่1ก่อน เพราะว่าตัวเนื้อหาหลักภาษาไทยเนี่ยมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะ ครูเลยแบ่งออกเป็นตอนนะ หลักภาษาไทยตอนที่1 เขาพูดถึงเรื่องอะไร นักเรียนลองไปดูกันเลยค่ะ สรุปเนื้อหาวิชาภาษาไทย part แรกที่จะเป็นเรื่องของเสียงในภาษา เสียงในภาษาก็คือเสียงที่มนุษย์เปล่งออกมาเพื่อสื่อความหมาย เพื่อถ่ายทอดความรู้เรื่องราวความต้องการ ภาษาคือเสียงที่เปล่งออกมาเพื่อ สื่อความหมายก็คือรู้ความหมายในกลุ่มของตัวเอง หรือต่างกลุ่มก็ได้ เกิดการเรียนรู้กันเข้าใจกัน คือสื่อกันรู้เรื่อง เราเรียกว่าเสียงในภาษา และเสียงในภาษาเนี่ย ในภาษาไทยเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น3ลักษณะ 3 เสียง มีเสียงสระ เสียงพยัญชนะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ เสียงสระเรียกอย่างว่าเสียงแท้ พยัญชนะเสียงแปล เสียงวรรณยุกต์กับเสียงดนตรี วิธีจำง่ายๆ เรื่องของเสียงสระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์ นักเรียนดูตรงนี้ ครูสรุปไว้ง่ายๆอย่างนี้ว่าในอักษรไทย ส่วนที่เป็นเสียงสระที่เรียกว่าเสียงแท้มี 21 รูป 32 เสียง พยัญชนะที่เรียกว่าเสียงแปลมี 44 รูป 21 เสียง วรรณยุกต์เสียงเหมือนเสียงดนตรี มีสูงต่ำเหมือนเสียงดนตรีเลย อย่างเช่นกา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  เสียงสามัญเอกโทตรีจัตวา เนี่ยเหมือนโดเรมีฟาซอลลาทีโดเลย เขาจึงบอกว่าเสียงวรรณยุกต์เหมือนเสียงดนตรี มี 4 รูป 5 เสียง จุดนี้นักเรียนเคยออกข้อสอบลูก จุดนี้เคยออกข้อสอบ ก็ถามว่าเสียงอะไรที่เหมือนเสียงดนตรี เสียงวรรณยุกต์นะ พอมาตรงนี้นิดนึงนักเรียน ตรงนี้ที่เราบอกว่าสระเสียงแท้เนี่ยมี 21 รูป 32 เสียง พยัญชนะเสียงแปล 44 รูป 21 เสียง ในข้อสอบชุดที่1 ตอนที่1 ที่ทำไปอ่ะ มีอยู่ข้อหนึ่งนะ ที่ครูเฉลยบอกว่า สระอ่ะมี 24 เสียง จริงๆอ่ะไม่ใช่ มันต้องเป็น 32 เสียง นะ คราวนี้กลับไปดูในเนื้อหา ตอนที่1 ลักษณะเสียงอันแรกเลยเสียงสระ เกิดจากเสียงที่ ลมผ่านออกจากปอดมาที่เส้นเสียงแล้วเกิดการสั่นออกเป็นสระ สระที่บอกว่ามี 32 เสียงอ่ะ แบ่งออกเป็น2ชนิด สระแท้ 18 แท้ 18 แล้วนะ เขียนไว้ สระแท้ ตรงเนี้ย มีสระแท้ เท่ากับ 18 เสียง สระแท้ 18 เสียง ในสระแท้ 18 เสียงที่เรียกว่าสระแท้คือสระเดี่ยว มีแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาว เนี่ย จุดนี้เป็นจุดออกข้อสอบ อะไรที่เป็นสระเสียงสั้น นักเรียนเช็คง่ายๆเลย อะ ลองออกเสียงดู อะ สั้นไหม อะ สั้น อายาว อิสั้น อียาว อึสั้น อือยาว อุสั้น อูยาว เอะสั้น เอยาว แอะสั้น แอยาว เอะสั้น เอยาว โอสั้น โอยาว อสั้น อยาว เนี่ย สระแท้นะ 18 เสียง ต่อ สระต่อไป สระผสม สระผสมมีกี่เสียง อีก 6 เสียง อ้าว สระผสม สระผสม อีก 6 เสียง ต่อนะ สระผสมมี 6 เสียง คืออะไร อย่างเช่น สระผสมเสียงสั้น อย่างเอียเนี่ย นักเรียนลองออกเสียงนะ เอีย มาจากสระอิอะ อิบวกอะ อีอา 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 เนี่ย เอีย เอียก็มาจาก อี อีอา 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 เหมือนเอียเลยไหม เนี่ย เอือก็ อือ อะ อืออา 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 เอือ เอือก็ อือ อืออา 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 อัวก็ อัว อัวสั้น อัวยาว เนี่ย ประมาณนี้ อ้าว นอกจากสระเดียว สระผสม ยังมีสระเกินอีก 8 เสียง อ่ะ เติมไป สระเกิน อีกเท่ากับ 8 8 เสียง รวมกันได้กี่เสียงแล้วคะลูกเนี่ย 8 16 14 14 บวก 8 14 บวกกับ 8 4 บวกกับ 8 เป็น 2 22 22 บวกอีก 1 เป็น 32 นี่ไง ครบละ 32 เสียง โอเคนะ สระเกิน เสียงไม่นับเป็นเสียงสระ เพราะมีเสียงสระซ้ำกับสระแท้ ที่เขาบอกว่า 28 24 เสียงก็คือ เขาก็บอกไม่ผิดนะนักเรียน เพราะเขาไม่ได้รวม 8 เสียงที่เป็นสระเกิน สระเกินก็มี อัมไอ ไอ เอา ฤ รือ ฤ รือ เนี่ยนะ โอเคนะ เรียบร้อย เสียงสระ เสียงพยัญชนะ เสียงที่ลม ออกจากปอดผ่านหลอดลมมาถึงกล่องเสียง เนี่ยมีการสกัดลั่นลม ทำให้เกิดเป็นเสียง อย่างเช่นเสียงกอ มีรูปกอไก่ตัวเดียว เสียงก็รูปไม่เท่ากัน พยัญชนะมี 44 รูป 44 เนี่ย ฝั่งเนี้ย ฝั่งรูปอ่ะ 44 รูป แต่ฝั่งเสียงนี่มีแค่ 21 เสียง ตัวอย่างนะ ที่เสียงกับรูปมีแค่ 1 ก็คือ กอกับกอ งอกับงอ จอกับจอ มีอะไรอีกคะ บอกับบอ ปอกับปอ มอกับมอ ลอกับลอ วอกับวอ อกับอ โอเคไหม เนี่ย พยัญชนะไปแล้ว เสียงพยัญชนะควบกล้ำ ตรงนี้นักเรียน เสียงพยัญชนะควบกล้ำ คือ รอเรือ ลอลิง วอแหวน พอเข้าคู่กับพยัญชนะ มันจะออกเสียงรอเรือกับลอลิง ควบกันนะ ตัวอย่างเช่น พยัญชนะที่มีอักษรควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวนอยู่ด้วยเนี่ย แล้วมีอักษรอีกที่ออกเสียงควบรอเรือ ลอลิง วอแหวน เขาเรียกว่าอักษรควบกล้ำ อักษรควบกล้ำ มีตัวอะไรบ้าง อักษรควบกล้ำ ดูตรงนี้นิดหนึ่ง อักษรควบกล้ำ อักษรควบกล้ำหรืออักษรควบ คือพยัญชนะที่ คือคำที่มีพยัญชนะ2ตัวรวมอยู่ในสระเดียวกัน มีอยู่2ชนิด คือ อักษรควบแท้ ควบแท้นี่ก็คือออกเสียงรวมกัน2ตัว กับอักษรควบไม่แท้ อักษรควบไม่แท้ อักษรควบแท้ ออกเสียงพร้อมกัน2ตัว โดยมีรอเรือลอลิงวอแหวนเป็นตัวควบ ออกเสียง พร้อมกัน เมื่อผสมสระเดียวกัน โดยมี รอเรือ ลอลิง วอแหวน เป็นตัวควบ มีตัวอะไรบ้างที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน มีตัวอะไรบ้าง กอไก่ กอไก่ กอไก่เนี่ยควบกับ ได้ทั้งรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวน อีกตัวหนึ่ง คอควาย ควบทั้ง รอเรือ ลอลิง วอแหวน อีกตัวหนึ่ง ปอปลา ควบทั้ง รอเรือ แล้วก็ลอลิง ตัวหนึ่ง พอพาน ควบทั้งรอเรือ ลอลิง อีกตัวหนึ่ง ต่อเต่า ควบทั้ง รอเรือ แค่นั้นนะ ครูก็เลยมีหลักการในการจำง่ายๆว่าอักษรควบแท้ อักษรควบแท้นะ อักษรควบแท้ มันมีตัวอะไรบ้างนะ ที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน มี กอไก่ใช่ไหม กอไก่ กอไก่นี่ก็มาจากคำว่า ให้จำว่าเป็นคำว่าก่อน คอควาย คำ ปอปลา ไป พอพาน พบ ตอเต่า เตี่ย เนี่ยจำง่ายๆ อักษรควบแท้ที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน คือ ก่อนค่ำไปพบเตี่ย คือตัวอะไรบ้าง ไก่ควายไป <laughs> ไก่ควายปลา พาน เต่า ก่อนค่ำไปพบเตี่ย โอเค คราวนี้อักษรควบไม่แท้ ไปอีกหน้าหนึ่ง อักษรควบไม่แท้ คือตัวไหนอ่ะ รอเรือควบกับตัวอื่นแล้วออกเสียง ออกเสียงไม่ออกเสียงรอเรือ คือตัวนี้ นักเรียนตัวนี้ จอจาน กับรอเรือเนี่ย ออกเสียงเป็น ไม่ออกเสียงรอเรือ ออกเสียงเป็นจอจาน อย่างเช่นคำว่าจริงอ่ะ เนี่ยตัวอย่าง ex <laughs> นี่ภาษาไทยครูก็จะเขียนภาษาอังกฤษอีกแหละ ตัวอย่างเช่นคำว่าจริงเนี่ย รอเรือ จอจานคู่กับรอเรือ เวลาอ่านเขาอ่านว่าจริงเนี่ย จอจานรอเรือ สอเสือรอเรือ เนี่ยออกเสียงแค่สอเสือ ไม่ออกเสียงรอเรือ เนี่ยควบไม่แท้ ออกเสียงเป็นสอเสือ ตัวอย่างเช่น โชว์ใช้คำว่าเช่นแล้วกันนะ เช่น คำว่าสร้าง สร้าง เขียนแบบเนี้ย สอเสือรอเรือ สระอางอไม่โทงองูเนี่ย แต่ออกเสียงเป็นสอเสือ ออกเสียงเป็นสร้าง เนี่ย เศร้า สอเสือรอเรือ สอสลารอเรือ ก็ออกเสียงเป็นสอเสือ อย่างเช่นคำว่า เศร้า ออกเสียงเป็นเศร้า เนี่ย มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับนักเรียน ทอทหารรอเรือตรงนี้ ออกเสียงเป็นซอโซ่ ออกเป็นซอโซ่ มีคำว่าอะไรบ้าง นี่ให้เพื่อนจดลงไป มีคำว่า สวดทรง เอาไว้ท่องเลย ซาบ ซาม ทราย กรแปลกกรแปด สวดทรง ซาบ ซาน ซา <laughs> สวดทรง ซาบ ซาม ทราย สุด โซม เดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนใหม่แล้วกันนะ จะเขียนในบรรทัดเดียวให้นักเรียนเห็น เช่น เวลาจำจำอย่างนี้ สวดทรง ซาบ ซาม ทราย สุดโทมหมายนกอินทรี สุด โทม หมาย นก อิน ทรี อินทรี อินทรี อินทรีบรรทัดบนเมื่อกี้นี่คือหมายถึงนก แต่อินทรีที่ครูเขียนนี่หมายถึงร่างกายนะ อินทรี มัทรี มัทรี ชื่อนางมัทรี อินทรี มัทรีมี เซิร์ด เซิร์ดนนทรี พุทธา พุทธา พุทธาเพลา ซวง ซวงไซ ซับ แทรก วัด โทมนัส ฉะ เชิง เซา ทอลอ เหล่านี้เรา ทอลอเหล่านี้เรา ออกสำเนียง เป็นเสียงซอ เป็นเสียงซอโซ่ เนี่ย เอาไว้จำนักเรียน โอเคไหม เวลาทำโจทย์เนี่ยนักเรียนต้องอ่านดีๆนะ ว่าที่เขาให้มาเนี่ยเป็นอักษรควบ หรือว่าเป็นอักษร นำ เดี๋ยวค่อยดูในเรื่องของอักษรนำ ถ้ามันเป็นอักษรนำไหนๆก็พูดเรื่องอักษรนำแล้ว เมื่อกี้อักษรควบใช่ไหม คราวนี้มาดูอักษรนำ อักษรนำ พยัญชนะ2ตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน อักษรนำ พยัญชนะเดียวกัน พยัญชนะ2ตัวเรียงกัน และผสมสระเดียวกัน มันจะมีแบบที่1ก็คือ อ นำ ยอ เนี่ย มีอยู่กี่คำครับ 4คำ คือคำว่า ยา ยู ยาง อยาก อันเนี้ยเป็นอักษรนำนะ ไม่ใช่ควบกล้ำ แบบที่2ก็คือที่มีหอหีบนำ นำอักษร ต่ำเดียว อักษรต่ำเดียว เดี๋ยวค่อยดูว่ามันคืออะไร อย่างเช่นคำว่า หนู หมู เงี้ย แล้วอย่างนี้ล่ะ ตอเต่า ถ้าอย่างนี้ ตอเต่ารอเรือ จอจาน อย่างเงี้ยอ่านว่าตรวจ อย่างนี้เป็นอักษรควบกล้ำ อักษรควบกล้ำ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ปึ๊บ ตลาด เขาไม่อ่านเป็นอักษรควบกล้ำ ให้อ่านเป็นอักษร นำ อ่านว่า ตะ ลาด เพราะว่าอะไรนักเรียน เพราะว่า ตอเต่า ควบกล้ำ เฉพาะ รอเรือ ตอเต่าควบกล้ำเฉพาะรอเรือ ลอลิงไม่ควบ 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 แป๊บหนึ่ง ลอลิงไม่ควบ นะ เรียบร้อยนะ ถ้าจดไม่ทันนักเรียนก็กดหยุดวิดีโอแล้วก็ย้อนเอาด้วย ย้อนเอานะคะ เรียบร้อย นี่ละ ควบแท้ ควบไม่แท้ ไปแล้ว เสียง พยัญชนะยังทำหน้าที่เป็นเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์ คือเป็นตัวสะกด ตัวสะกด ตัวสะกดนะ ตัวสะกดมี8เสียง กอไก่เป็นตัวสะกดเรียกว่าแม่กก งองู แม่กง ดอเด็ก แม่กด นอหนู แม่กล บอใบไม้ แม่กบ มอม้า แม่กลม ยอยักษ์ แม่เกย วอแหวน แม่โก เสร็จแล้วตัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กก คือออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด มีกอไก่ขอไข่ คอควาย คอระฆัง อย่างนี้นักเรียนวิธีจำ นักเรียนจำยังไง ลองอ่านดู ใช้วิธีการอ่าน เนี่ย คือถ้าจำก็จำง่ายๆ งองูไม่มีใครออกเสียงเหมือนงองูอ่ะ มอม้ายอยักษ์ วอแหวนเนี่ย ไม่มีใครออกเสียงเหมือนเขา โอเคเนาะ ต่อ เสียงวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา มีรูปอะไรบ้าง สามัญไม่มีรูป เห็นไหม เสียงเอก เสียงเอกก็รูปร่างเป็นมา เอก รูปร่างเป็นไม้เอก โทก็รูปร่างเป็นไม้โท ตรีก็ตรี จัตวาก็เป็นเครื่องหมายนี้ เวลาไล่เสียงวรรณยุกต์เทียบเสียงวรรณยุกต์ครูก็ให้จำยังไงคะ สามัญก็กา เสียงเอก กา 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 นะ ไล่เสียงวรรณยุกต์ ต่อ พยางค์ พยางค์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมา มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ เป็นหน่วยที่เล็กที่สุด ของ เล็กที่สุดละ ของพยางค์อ่ะ อย่างเช่นนักเรียนออกเสียงว่า มา อย่างเงี้ยคือออกเสียงปั๊บ มีความหมายเลย อันเนี้ยอาจจะเป็นพยางค์หรือคำก็ได้ เพราะมีความหมาย ถ้าเปล่งออกมาแล้วมีความหมาย เราเรียกว่าคำ เปล่งออกมาแล้วไม่มีความหมาย เราเรียกมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็เรียกว่าพยางค์นะ ตัวอย่างอันนี้อะ นิ อ้าว นิยังไม่มีความหมาย อันนี้ก็คือ1พยางค์ 1พยางค์ คำว่ามานี่ก็คือ1คำ มี1พยางค์ แยกให้ออกนะ อย่างนี้เนี่ยยังไม่ใช่คำ เป็น1พยางค์ นิสา นิสา ถ้าอย่างเงี้ยเป็นชื่อ มีความหมายและ อย่างนี้มี2พยางค์ แล้วเปล่งออกมามีความหมายเป็นชื่อคน อันนี้ก็อีก1คำ กลายเป็นว่านิสานี่คือ1คำมี2พยางค์ สังเกตไหมนักเรียนว่าใน1คำอาจจะมีพยางค์เดียว หรือเนี่ยพยางค์เดียว 1คำ 1พยางค์ หรือ1คำมีมากกว่า1พยางค์ก็ได้ โอเค สอนภาษาไทยแต่ติด <laughs> พูดภาษาอังกฤษนิดนึงนะ นิดนึงนะ อักษรไทยและหลักการเขียนตัวอักษรไทย รูปสระ รูปพยัญชนะ รูปวรรณยุกต์ รูปสระ สระมี 21 รูป เมื่อกี้ที่ออกข้อสอบมา ก็ถามว่าตรงนี้ คืออะไร ถูกไหม คือฟันหนู เนี่ยสระอะ วิสัญชนี ไม้หันอากาศ ลากข้าง พินทุอิ ตีนเหยียด ตีนคู้ ไม้หน้า ฟันหนู ฝนทอง ไม้ไต่คู้ ไม้โอ ไม้ม้วน ไม้มาลัย นฤคหิ ยอตัวยอ ตัววอ ตัวอ ตัวลึ ตัวลือ ตัวลึ ตัวลือ นะ อ่านผ่านๆ การใช้รูปสระมี2แบบ ใช้เป็นสระรูปเดี่ยว ก็เนี่ย อะ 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 ไม่หันอากาศ อา เนี่ย โอเค ใช้รูปสระหลายรูป อย่างเช่น อัม เออ เออ แอ อะ เนี่ย2รูป 3รูปก็มีเนี่ย สระแอ กับสระอะ 5รูปก็มี อ่ะ คราวนี้การเขียนรูปสระมี3วิธี อันนี้ออกข้อสอบบ่อย เนี่ยครูเขียนไว้เลยว่าออกข้อสอบ คือแบบที่1ก็คือคงรูปเดิมไว้ อันนี้นักเรียนมองออก แต่การเขียนสระอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเปลี่ยนรูป อย่างเช่น ลัก ลัก ตัก พัก เนี่ย คือรูปเดิมของเขาคือสระที่เป็นรูปเดิมคือสระอะ แล้วแปลงรูปไปเป็นไม้หันอากาศ เห็นไหม มีแล้วก็ไก่สะกด เดิน เกิน เมิน อันนี้สระอะไร สระเดิมก็คือสระเออ เออ พัก ทำ คัน พักเนี่ยก็คือสระอะ ก็นี่สระอะไรลูก สระอ เออ เนี่ยคือการเขียนรูปสระที่เป็นแบบเปลี่ยนรูป ตรงนี้ก็ออกข้อสอบนะ เจอในข้อสอบ อีกแบบหนึ่งการเขียนรูปสระแบบลดรูป นี่ลดรูป พวงดวงสวง อันนี้คือสระอัว บวกกับงองู กลายเป็นงอวอแหวนตัวเดียวเห็นไหม พออัวงอพวง สระอัวกับงองู กลายเป็นพอพานวอแหวนงองู ดวงดออัวงอดวงเนี่ย คน คนนี่เป็นสระอะไรอะ สระโอ ลดรูปเหลือไม่มีรูปเลย หายไปเลย คนสระโอ ผลสระโอ พรอันนี้สระอ ลดรูปไปเลย การเปลี่ยนรูปลดรูปของสระ เจอในข้อสอบค่ะ รูปพยัญชนะ พยัญชนะทำหน้าที่พยัญชนะต้น ตัวสะกด ตัวการัน เป็นอักษรนำเนี่ย อักษรนำ ที่ให้ดูเมื่อกี้นี่ สนุกขนม <coughs> สนามจรวด ตรงนี้อ่านว่าจรวดนะ แต่ตัวเนี้ย เห็นไหมมันเป็นจอจานกับรอเรือเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ย อ่านเป็นควบไม่แท้ คืออ่านเป็นเสียงจริง จรวดกับจริง นักเรียนจำไว้ด้วยนะ จรวดอ่านว่าจรวด ไม่ใช่อ่านว่าจวดนะ จรวดคือจรวด จริงก็คือจริง ไม่ใช่จริงนะ เป็นอักษรย่อก็ได้ พยัญชนะ เป็นอักษรควบเนี่ย ควบแท้ ควบไม่แท้ รูปวรรณยุกต์ วรรณยุกต์มี4รูป 5เสียงเนี่ย เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา เรียบร้อย อีกจุดหนึ่งที่ออกข้อสอบ คือเรื่องของการผสมอักษร คือผสมพยัญชนะสระวรรณยุกต์ ผสมแบบที่1 มันมีทั้งหมด4วิธีนะ 3ส่วน นักเรียนจำ3ส่วนไว้ก่อน พยัญชนะสระวรรณยุกต์ 3ส่วน ถ้า4ส่วนก็พยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกดเนี่ย พยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกด แล้วก็กระโดดข้ามมา5ส่วนก่อน พยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกดตัวกลัน อย่างเงี้ย5ส่วน นะ 5ส่วน 3ส่วน พยัญชนะสระวรรณยุกต์ 4ส่วน พยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกด 5ส่วน เขาพูดเหมือนเดิมเลยเห็นไหม พยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกดเพิ่มกลัน แต่4ส่วนพิเศษนี่คือ พยัญชนะสระวรรณยุกต์กลัน ไม่มีตัวสะกดเนี่ย แยกให้ออกเด้อ ตรงนี้ออกสอบนะ วิธีการทำข้อนี้นักเรียนก็ลองอ่าน อย่างเช่นคำว่า ที่เขายกตัวอย่างมานะ นะมีพยัญชนะคือนอหนู สระก็คือสระอา วรรณยุกต์ก็คือไม้โท เนี่ย 3ส่วน อันนี้เท่ากับ3ส่วน ใช่ไหม คำว่าอะไรครับ คำว่าทัก ทัก มีพยัญชนะคือทอทหาร สระก็คือสระอะ อา สระอะ วรรณยุกต์ วรรณยุกต์ ทัก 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 วรรณยุกต์เป็นวรรณยุกต์ตรี แล้วก็มีตัวสะกดกอไก่ อย่างเงี้ย มี4ส่วน และตัวต่อไป ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ จัน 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 มีพยัญชนะจอจาน สระอะ ตัวสะกดนอ แล้วก็ จัน จัน เสียงสามัญ วรรณยุกต์ก็คือสามัญ มีตัวสะกดก็คือนอหนู แล้วก็เพิ่มตัวทอรอกลัน มีกี่ส่วนเนี่ย 1 2 3 4 5 5ส่วนเนี่ย เห็นไหม มี3ส่วน อันนี้4ส่วน อันนี้5ส่วน แต่4ส่วนพิเศษก็คือเขาขาดตัวสะกด เห็นปะ จำง่ายๆแบบนี้นะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคนะ เรื่อง เสียง และอักษรไทย part ที่1 แค่นี้ก่อน